ไม่ต้องไปหวังผลเลิศในชีวิตของเราอะแค่ให้มันมีผลลัพธ์ก็พอแล้วพอเราเข้าใจกลไกแบบนี้เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นแบบนี้วางซะแล้วก็ไปต่อ
อาจารย์คะความคิดมากนี่มันเกิดจากอะไรอะคะ
หลายๆคนที่คิดมากเนี่ยบางทีแล้วชีวิตไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรต้องกังวลเลยอะแต่กลับกลายเป็นคนคิดมากความคิดมากมันมาจากความกังวลมันมาจากความขี้กังวลน่ะแล้วบางทีเราก็วิตกนู่นนี่นั่นอยากให้อะไรต่อมีอะไรมันออกมาดีอยากให้มัน perfect
เราจะฝึกเป็นคนไม่คิดมากได้ยังไงคะ
เราจะคิดได้น้อยลงต่อเมื่อเรารู้จักที่จะวางเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดมากอะเราก็วางมันลงไปซะพอคิดขึ้นมาได้ก็วางมันลงไปคิดขึ้นมาได้ก็วางมันลงไปรู้จักคิดมากได้ก็ต้องรู้จักปล่อยวางได้ปล่อยวางให้เป็นชีวิตก็เป็นสุขแล้วอะ
ถ้าเราคิดมากไปแล้วจะทำยังไงให้เรารู้สึกดีขึ้นคะ
ก็หลายๆครั้งนะเวลาที่เราคิดมากไปแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกแย่กับมันน่ะเรารู้ว่าเรากำลังวิตกอยู่อะก็คลายกังวลซะให้เรารู้สึกดีขึ้นกับมันคลายกังวลให้เรารู้สึกว่ามันแบบจริงๆแล้วมันไปต่อได้นี่นาไม่ต้องไปหวังผลเลิศในชีวิตของเราอะแค่ให้มันมีผลลัพธ์ก็พอแล้วเพราะฉะนั้นบอกกับตัวเองเถอะว่า หลายๆอย่างอะแค่มันมีผลลัพธ์และยอมรับกับผลลัพธ์ให้ได้คือผลลัพธ์มันมีทั้งดีและไม่ดีนะคนที่คิดมากเนี่ยเพราะกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่มีผลลัพธ์อ่ะก็เนี่ยแหละก็คิดซะว่ามันเป็นโลกธรรมดาของมนุษย์อ่ะมีผลลัพธ์ที่ดีบ้างมีผลลัพธ์ที่ไม่ดีบ้างถ้าดีมันก็ดีมากถ้าไม่ดีก็ปล่อยวางทำความเข้าใจแล้วก็ไปต่อพอเราเข้าใจกลไกแบบนี้ไอ้สิ่งเนี้ยเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้นี่เองวางซะแล้วก็ไปต่อคิดมากอ่ะไม่ดีหรอกในชีวิตของเราวันนี้ปล่อยวางความคิดได้ชีวิตก็ไปต่อได้
ติดตามเรื่องราวดีๆ ที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์อภัยรักตันเท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกัน เอ อภัยรักษ์